ถ้าหากว่า พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดีถ้าหากว่ามันสิเป็นจริงตัวนี้ขึ้นมา กับผู้ข้าเองก็ขอความดีใจ ขอให้มันเป็นจริง
หก
หก หก หกครับผม
หกครับ
หกมาแล้วครับ หกมาแล้ว
สี่
ครับผม
แม่นบ่ เพราะว่าอาจารย์แมวบ่เคยฟันธง ครับ เด้อ ถืกมา
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ ติดตามเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อกับแอดคนมีฝัน วันนี้มาดูอาจารย์ท่านเข้าส่งขอตัวเลข อาจารย์แมวท่านให้มาติดต่อกัน2งวดนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายงวดที่ผ่านมาที่แอดได้ไลฟ์สดให้ FC แต่มีคนเข้าไปดูน้อยมากค่ะ งวดที่อาจารย์ให้ 6042 เข้าเต็มๆค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็ได้มาแก้บน แล้วก็จะมาขอต่อห้ามพลาด เราจะมาดูตัวเลขของอาจารย์แมวที่จะให้ต่องวดวันนี้ ตอนนี้ค่ะ อาจารย์แมวท่านอยู่ที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราที่สวนของช่างจรวดนะคะ ใครที่อยากจะเข้าไปกราบไหว้ก็เข้าไปได้ค่ะ ที่บ้านขวาวใหญ่ ตำบลหนองขวาว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ติดตามได้เลขเด็ดไม่ลับกับคนมีฝัน วันนี้เช่นเคยค่ะ ก็มาทำพิธีนะคะ ขอตัวเลขเป็นการเข้าส่ง เรามาดูอาจารย์แมวท่านจะได้ให้ตัวเลขกับ FC นะคะ ก็เป็นการเข้าส่งแล้วก็จะชูเลขนะคะให้กับ FC แล้วก็จะเป็นการ
บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็ดี
ใบ้ตัวเลขโดยการ ใช้มือนะคะ
ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไปขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง
บอกตัวเลข เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะการทำพิธี ขอตัวเลขวันนี้ ที่
ที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือสิเป็นเที่ยวที่สองที่สามของอีพ่อ
อาจารย์แมว ท่านจะให้เลขเด็ดไม่ลับ กับคนมีฝันนะคะ FC
อยากมาขอพึ่งบุญบารมี ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดี มีสิ่งใดที่ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานมีสิ่งใดที่มันสิดิบดิบดีดี ซอยเหลือให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใส่ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวมื้อนี้พอ ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์มานานำกัน บ่ว่าสิเป็นทางด้านหนี้สินก็แห่งตาหลายบาทหลายสตางค์พอสมควรเด้ สอนำหลายๆอีพ่อขอให้ซอยเหลือ ทีนี้ผู้ขาเองก็ยังของอกของใจอีพอ ผู้ขาเองก็ขอโทษขออภัยขออโหสิพอ ผู้ขาเองขอถามมึงแน่ถ้าหากว่าผู้ขาอย่างเก่าเข้ามาในสถานที่หมองนี้ มาขอพึ่งบุญญาบารมี ญาพอหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดีอาจสิซอยเหลือผู้ขาได้พอใดน้อยพอ อาจสิซอยเหลือลูกเต่าเหล่าหลานได้อีกจักงวด เอายามา
เอายามาสูบ
ขอยาสูบกอกใหญ่ๆนะครับจาก3กอกนะครับ
ยาสูบ คำใหญ่ๆ โอ้ แซ่บ
จงขอนิมนต์ มาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเห็นจริง ขอผู้ข้าเองก็ขอนำในลายพอ ขอให้บอกผู้ข้ามา ผู้ข้าเองก็ยังไม่ให้เขาอกเข้าใจ
ข้างกู อาจารย์แม่เป็นบ่ทันได้เว้านะครับก็เลย
เบิ่งให้มันดีๆสักก่อนอีพอ ถ้าหากว่า พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดีพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี บ่ว่าที่เป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดีถ้าหากว่ามันที่เป็นจริงตัวนี้ขึ้นมา กับผู้ข้าเองก็ขอความดีใจ ขอให้มันเป็นจริง
หก หก หกครับผม
หกครับ
หกมาแล้วครับ หกมาแล้ว
4 6 4นะครับ
6 4
3
6 4 3
6 4 3
เออ
6 4 3นะครับ
แล้วเราลูกเลขเบอร์
สาธุสาธุ
ถ้าบ่เอาหม่องนี้ก็คือบ่ได้ ถ้าเอาอยู่ในสถานที่หม่องนี้เฮ็ดก็จังไดก็ได้
ครับ
ขึ้นง่อยหัว ผู้ที่ปกปักรักษาดูแลก็ได้สร้างจรวดเฮ็ดจังไดก็ได้
ครับ
เด้อผู้เป็นเจ้าของสถานที่เนาะ เบิ่งแนมแนมกันเอาเด้อซอยเหลือญาติพี่น้องไป ที่นี่เพิ่นบอกว่าก็คือสิบ่มีหยังมากมายเนาะ
ครับ
ก็คงสิจำได้นะเข้าอกเข้าใจเด้อ
ครับ
ฟังให้ดีเลข3โตวบนเพิ่นบอกว่า643
ครับ
หน้าล่างเพิ่นก็ให้หมู่เจ้าไป
2
1
ครับ 2 1
หน้า3ตัวบนเข้าใจบ่
6
6
6ครับผม
4 3 6 4 3กับ2 1กวดมากกวดมากนะครับ เอามาหุ้มกันไว้
โกยใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าแล้ว
ใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มัดไว้
มัดไว้แล้วครับ
แบก
แบกอีกสาธุสาธุ
บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีบ่ว่าสิเป็นเจ้าพ่อก็ดี ที่นี่ผู้ข้าเองก็จะได้ขอคือเข้าอกเข้าใจ
ครับ
ขอขึ้นล่างให้แก่ผู้ข้าเบิ่งอีพอ
ครับ สาธุสาธุ
โอ้
ครับคุณผู้ชม
ตั้งไว้ที่
ที่นี่ผู้ข้าเอง กัดยังของใจพอ มีสิ่งใดที่ของอกของใจกับลูกกับหลาน เพิ่นบอกว่าเสริมให้มา เลขลางอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่ายังของใจแห้ง
เลขอย่างน้อย
เลขลาง
เป็นเลขลางเด้อ
ครับผมเลขลาง
ยังของใจ ที่นี่เขาได้สัญจรไปมามีเพื่อนฝูงหมู่พวกมาจากคน ทั้ง โอ้
เหลือเลขลางตัวหนึ่งนะครับ
เอาขึ้นมาให้โผล่มาจากบาดาลสันไตคุณนะ
ครับ
โผล่ขึ้นมาให้เพิ่น ก่อนสีเทียงนี่เด้ เอาล่องเบิ่งน้ำเขาเนี่ยเด้อ
ครับผม
เลขตัวใดเนาะ
สาธุ
50 นะครับ
50
เพิ่มมาอีกหางหนึ่งเนาะ
เลขจากเมืองบาดาลมาอีกตัวหนึ่งครับ
มาจากเมืองบาดาลเลย มาหมองมือมาหมองเที่ยงนี่
50ครับถึงมาหอดครับผม
ก็แต่มาฮอด
มาฮอด
สดสดร้อนๆครับ
เด้อ 50มาจากเมืองบาดาลเนาะ
643แล้วก็21แล้วก็50เด้อ
เดี๋ยวแอดจะ
นะครับคุณผู้ชม
รอสรุปตัวเลขให้เนาะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับ
นั่นเนาะ
ครับ
คือว่าของแนวนี้สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นอาจเพิ่นปลอมแปลงเป็นแนวใดก็มาได้
อืม
เอาพิจารณาเอาเด้อ
ไอ้สามตัวนี่แม่นผู้ใดให้เนาะครับ
ตามตัวคือสิเป็นเนี่ยพอ
ครับ
อยู่ในที่ของเพิ่นเด้อ
ปู่องค์ดำเนาะ
นะ
643กับ21เนาะ
ครับผม
ไอ้เลข50นี่เป็นเลขของ
เพื่อนผงหมู่พวกเพิ่น
พูนเฟืองหมู่พวกขึ้นมาจากใต้ดินเนาะ
ครับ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 
ครับผม สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วเนาะนะครับ ก็จะเป็น งวดที่3
ผู้ละเล็กละน้อยก็ถือว่ามีน้ำอกน้ำใจเนาะซอยเรือซึ่งกันและกันพอได้ไป ซื้อหวานซื้อยากินก็ว่าได้เนาะ ที่นี่ถึงสิบ่หลวงบ่หลายก็คือว่าน้ำใจลูกเต้าเราจำนี้แล้วผมเอง มาคันแม่นอาจารย์อื่นเพิ่นก็สิว่ายกโป้ให้หมู่เจ้าพุ่นล่ะ
จ้า
แต่บ่เว้า พอใจซื้อก็ซื้อได้ส่ำนี้นะปู่องค์ดำเพิ่นก็ให้เฮาได้อย่างชัดเจน
แม่น
เด้อ
จ้า
ถ้าบ่ล่างก็บนอีก ดีบ่ดีเผลอๆอาจสิเข้าล่างเข้าบน
สา
เด้อ
ธุค่ะ
สาธุ